สวัสดีค่ะ คุณครูเพลง
และคุณครูเกตค่ะ
วันนี้คุณครูเพลงและคุณครูเกตจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยวันพ่อแห่งชาติ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ
ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
วันพ่อแห่งชาติหรือวันชาตินะคะ ตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี เนื่องจากตรงกับวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะ ท่านเป็นพระบิดาของในหลวงรัชกาลที่สิบ และเปรียบเสมือนพ่อของชาวไทยทุกคนค่ะ ความสำคัญ หนึ่ง เพื่อรำลึกและเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ พระองค์ทรงอุทิศพระวรกาย พระราชหฤทัย และพระสติปัญญาของพระองค์ บำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันเกิดประโยชน์สูงสุดให้แก่ราษฎรของพระองค์ตลอดมา สอง เพื่อให้ลูกๆทุกคนได้แสดงความรัก ความกตัญญูกตเวทีต่อคุณพ่อค่ะ สาม เพื่อให้คนไทยตระหนักถึงความสำคัญของชาติ มีความรักชาติ และความสามัคคีปรองดองกันค่ะ สีประจำวันพ่อนะคะ นั่นก็คือสีเหลืองนั่นเองค่ะ เนื่องจากเป็นสีประจำวันเกิดของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ ดอกไม้ประจำวันพ่อนะคะ นั่นก็คือดอกพุทธรักษาค่ะ การมอบดอกพุทธรักษาให้กับคุณพ่อจึงเปรียบเสมือนการบอกถึงความรักและเคารพต่อคุณพ่อนะคะ พระราชกรณียกิจนะคะ โครงการแก้งดิน เป็นการแก้ปัญหาดินเปรี้ยวหรือดินเป็นกรดนะคะ เพื่อให้ดินมีสภาพที่ดี พอที่จะใช้ในการเพาะปลูกได้ค่ะ โครงการปลูกหญ้าแฝกนะคะ ท่านก็จะใช้หญ้าแฝกในการปรับปรุงหรือบำรุงดิน เพื่อให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ โครงการฝนหลวงนะคะ เป็นการสร้างฝนเทียมสำหรับบรรเทาปัญหาความแห้งแล้งขาดแคลนน้ำในการเกษตรค่ะ กังหันน้ำชัยพัฒนา เป็นการบำบัดน้ำเสียให้เป็นน้ำดีโดยการเติมอากาศ และเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในการเกษตรค่ะ โครงการหน่วยแพทย์พระราชทานนะคะ ท่านได้ทรงริเริ่มโครงการทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขนะคะ ท่านทรงห่วงใยประชาชนที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองและในถิ่นทุรกันดารจึงได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ
โรงเรียนอนุบาลแพร่กษาวิเทศศึกษาได้จัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เรามีภาพบรรยากาศการทำกิจกรรมในวันนี้มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมแสดงความรักต่อคุณพ่อนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเพลงและคุณครูเกตก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ